ตอนนี้เราอยู่ที่หุบเขาตีนไก่นครนายก ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปที่เขาหัวหมวก เมียว ท้องเหรอ อุ้ย หมามา ไม่กัดกันเหรอ ระยะทางประมาณ 500 เมตรขึ้นมาจากข้างล่าง ก็เลี้ยวซ้ายไปเขาหัวหมวก แต่ถ้าเกิดตรงไปทางนี้ก็เขาบอกว่าเป็นเส้นทางวิ่งเทรลใหม่ 1 รอบ 5 กิโลเมตร ได้เกณฑ์ความชัน 400 เมตร ความชันก็เอาเรื่องอยู่นะ เจอเจ้าถิ่นด้วย นั่งรออยู่บนเนิน ตอนนี้ระยะทาง 900 เมตรแล้ว เป็นทางเนินขึ้น สองข้างทางก็เป็นป่าไผ่
เดินมาหอบ
ร่มรื่นเชียว อะไรนะ
เดินมาหอบ
<laughs> ระยะทาง 1 กิโลเมตรแล้ว แค่กิโลเมตรแรกก็หอบรับประทาน แต่วิวสวยมาก ป้ายบอกระยะ 1 กิโล ขึ้นขวาต่อใช่ไหม
นี่1 กิโลไปเขากระทิงนะ แต่ว่าเราจะไม่ไปเขากระทิง เราจะตรงไปเขาหัวหมวก
โอเค go ระยะทางที่ 1.5 กิโลเมตร มีเหมือนเป็นลำธารน้ำไหลผ่าน โคตรชัน
แต่ทำไมเขามีเชือกสีแดงขั้นไว้ตรงนั้น
ริบบิ้นเหรอ อ๋อ ต้องไต่ขึ้นมั้ง ไป go ให้พี่โอ๊กนำ
หรือว่าต้องเลี้ยวไป
น่าจะเกาะเชือกไปทางซ้ายแหละ ขึ้นขวานี่ไง ทางขึ้นอยู่ขวา โอ้ Trail Master โอกี้ไม่ต้องใช้เชือกเลยเหรอ <laughs>
น้อย
ไกด์ประจำถิ่น เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
อ๋อ มันไม่ใช่ขึ้น มันเลี้ยวไปทางซ้าย
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวเหรอ อีกนิดเดียวใช่ไหม
อ่าฮะ เข้า
ตอนนี้ เฮ้ย เพิ่ง 1.6 เองนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง ขึ้นมาไม่ถึง 2 กิโล มีเจ้าถิ่นนอนต้อนรับอยู่ ว้าว สวยนะเนี่ย ถ่ายแบบ 0.5 ฮัลโหล หลับสบายเชียว
มัน balance ดีมาก
เสียวอ่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้ ไหนช่อง
กลัวมันเลยเนี่ย
เป็นรูเหรอ
ไปอีกฝั่งนะ
เออ จริงด้วย
ดูตรงช่องแก็บนะ หินลอยครับหินลอย
เท่อะ
balance อย่างดี
ถึงแล้วเขาหัวหมวก ดูวิว วิวจังหวัดนครนายก สวยอ่ะ จุดชมวิวตรงนี้ เดินขึ้นจากเขาหัวหมวกมาประมาณ 200 เมตรนะ โอ้ยตะขาบตัวใหญ่มากอะ โคตรน่ากลัวอะ อุ้ย
ใครแบกมา
<laughs>
ใครแบกมา
ให้นั่งพักเหรอ เฮ้ย น่ารักเชียว อะไรอะ กระดิ่งอะ นี่คือ ยอดพาโนแล้วเหรอ
เป็นไปได้มีทางไปยังไม่มีแล้วดิ เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ย
เออ ไม่มีทางแล้ว แย่ กี่กิโลเมตรอะ ทั้งหมดอะ
3.3
ใช้เวลาไป
1 ชั่วโมงครึ่ง
<laughs> พักทุก19 ทางขึ้นก็ชันมาก ตอนลงนี่ก็ ดาวฮิลสุดๆ วิวระหว่างเดินลงจากยอด ว้าว สวยจัง <laughs> อุ้ย ระวังลื่น ว้าว ตรงนี้วิวสวยมาก ตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเนินพาโนอ่ะ <laughs>
น่าจะใช่
สวยอ่ะ
มีต้นหมากด้วย
อ่า ว้าว ตรงนี้วิวสวย
เดี๋ยวตะโกนพร้อมกันว่า
วิลสัน อ้าว โกเวนโก <laughs> ลงจากยอดมาถึงตรง เขาหัวหมวกแล้ว เดี๋ยวเรา เดิน ลงมาทางขวาด้วย ขวาเขาบอกว่าจะเป็นดาวฮิลไป อะไรอะเขาหมวกน้อย ต้นไม้ยักษ์ พาโนรามาเอ้ย อันนี้เขาก็บอกว่าไปพาโนรามาเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้มันจะลงไปข้างล่างไหม
ลองดิ
ไปสินำลงไปสิคะ Go Oops เดินเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลย <laughs> ไหนต้นไม้ยักษ์
ที่โผล่ขึ้นมา
ตัวนี้เหรอ
อันนี้อาจจะเป็นตรงปลายมัน ถ้าเราลงไปโคนมันอาจจะเขียวมาก
ก้อนหินยักษ์ แต่ยังไม่เห็นต้นไม้ยักษ์ ถึงต้นไม้ยักษ์แล้ว ไอหมาตัวนี้บอกว่า ทำไมมาช้ากันจังเลย ตูมานั่งเฝ้ารอตั้งนานแล้วนะ <laughs> นี่
ใช่หรือเปล่า
ต้นไม้ยักษ์ ว้าว สวยอ่ะ ใกล้ถึงแล้ว ด้านซ้ายเป็นดงใบชะพู ถึงทางลงไปห้องน้ำแล้วก็ลานจอดรถแล้ว นี่เรามาโผล่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่ทางเดิมแน่นอน
งงอ่ะ ฮะ
ไม่ใช่ทางเดิมที่เราขึ้นมาแน่นอน
เออ ดีนะน้ำไม่หมดก่อนน่ะ ดาวฮิลยาวๆเลย โหดูกล้วยดิ อย่างใหญ่อย่างยาว <laughs> อันนี้ก็กล้วยปะเนี่ย กล้วยป่าเหรอ ไม่เคยเห็นนะ สวยดี
กล้วยแคระ แล้วคุณป้า
ถึงที่จอดรถแล้ว แต่เรามาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
แล้วคุณป้าตอนแรกทำไมไม่บอกให้เรามาขึ้นตรงนี้เลย
คือตรงนี้ <laughs> ระยะทางตอนนี้กามินจับได้ 4.8 กิโลเมตร อัลต้าจับได้เท่าไหร่
6.5
<laughs> ทำไมไม่เท่ากันน่ะ เย่ 3 ชั่วโมง <laughs> เดินไปพักไป